กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 2 มีนาคม 2568 บั้งที่ 1 ช้างเผือกนะครับ บั้งขนาดท่อ 2 นะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 265 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม น่าเสียดายนะครับ บั้งที่ 2 เพชรป้ากุงนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 245 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 เสี่ยบาท ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 328 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 เพชรน้องอ้อนะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 265 คะแนน จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 5 สนามบอล ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนะครับ 35 55 ได้ 427 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 6 น้องจีโน่ ขนาดท่อ 2 นะครับ 84 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ น้องใหม่ ขนาดท่อ 2 88 98 ได้ 147 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 หงฟ้า ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 295 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ สาวน้อยบ้านโนน ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 323 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 น้องเปียโน ขนาดท่อ 2 30 50 ได้ 295 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 เดี๋ยวนะ บั้งที่ 12 นะครับ บั้งที่ 11 ช้างเผือก ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 360 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เบิกฟ้านครแก่ ขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 น้องจีโน่นะครับ ขนาดท่อ 2 84 เบอร์เดียวได้ 270 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ ทรัพย์อุดม ขนาดท่อ 2 ครับ 70 75 ได้ 275 คะแนน จ้าวหมวก จ้าวหมวกเลยนะครับ บั้งที่ 15 สาวอำนาจ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 260 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 16 น้องวุ้นเส้น ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 265 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 เจริญชัยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 เบอร์เดียวได้ 297 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 แอดเทวดา ขนาดท่อ 2 85 90 ได้ 230 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวนักเลยนะครับ ราคาสูงลิบลิ่วนะครับ บั้งที่ 19 ประธานนะครับ ขนาดท่อ 3 20 40 ได้ 395 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ เมียงาม ขนาดท่อ 2 นะครับ 55 65 ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 จีโน่ ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนะครับ 15 35 นะครับ ได้ 305 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ เกาะแก้ว ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 305 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 23 อำชัย ขนาดท่อ 3 นะครับ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 393 คะแนน ผ่านนะครับ โอ้ เก่งคัก เกือบ 400 เลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 24 นะครับ ซอเล็ก ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 150 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 น้องกาฟิลนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 325 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 เจริญทรัพย์ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 85 ได้ 315 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ ศึกร้อยเอ็ดนะครับ ศักดิ์ร้อยเอ็ดนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 80 ได้ 217 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 ต้าเวยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 นะครับ ราชวงศ์นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ ขนาดท่อ 2 90 10 วิได้ 222 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งต่อมานะครับ บั้งที่ 30 สายใจไหมนะครับ สายใจไทยนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 เพชรหนองอ้อ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 32 เพิ่งสยาม ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 90 นะครับ ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 33 แสงตะวัน ขนาดท่อ 3 นะครับ 10 20 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่าน น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 34 สว่างภิรมย์นะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 120 คะแนนไม่ผ่านนะครับ กลายเป็นสว่างเป็นลมไปเลยทีเดียวนะครับผม บั้งที่ 35 นะครับ คิดสั่งลุยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 95 ได้ 188 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 น้องจีโน่ ขนาดท่อ 2 นะครับ 84 เบอร์เดียวได้ 235 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 37 สอนพระราม ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 348 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 38 นะครับ ปุ๋ยเมฆ ขนาดท่อ 2 87 97 ได้ 147 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 39 สนามบอลท่อ 3 นะครับ 40 60 ได้ 297 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 40 1 ล้านเล็ก ขนาดท่อ 2 85 90 ได้ 333 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 41 นะครับ M100 นะครับ ขนาดท่อ 2 90 เบอร์เดียวได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 42 นะครับ น้องยุ้ยนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 25 45 ได้ 457 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห เก่งคักนะครับ บั้งที่ 43 น้องมายูนะครับ ขนาดท่อ 2 97 307 วินะครับ ได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ โอ้ ราคาใดก็บ่อยู่ เก่งคักบ่ล้ำเหลือนะครับ บั้งที่ 44 นะครับ เพชรน้ำพอง ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 65 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 45 ช้างเผือก ขนาดท่อ 3 นะครับ 300 แผลเดียวนะครับ ได้ 370 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 46 ทองภักดี ขนาดท่อ 2 86 96 ได้ 315 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 47 ราชวงศ์นะครับ ส.ราชวงศ์ ขนาดท่อ 2 88 308 วิ ได้ 295 คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ 48 นะครับ วิทยา ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 เบอร์ 75 80 นะครับ ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 49 นะครับ แอดเทวดา ขนาดท่อ 2 85 90 ได้ 155 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 50 จารุวรรณ ขนาดท่อ 2 นะครับ 82 87 ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 51 นะครับ เจ้าภูผา ขนาดท่อ 2 65 75 ได้ 235 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 52 นะครับ 1 ล้านเล็กขนาดท่อ 2 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 350 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 53 นะครับ ดอกเหมยขนาดท่อ 2 นะครับ 78 83 ได้ 323 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 54 ปุยเมฆขนาดท่อ 2 85 95 ได้ 60 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 55 นะครับ สาวชัยภูมิขนาดท่อ 2 นะครับ 80 90 ได้ 40 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 56 รีสอร์ทขนาดท่อ 2 นะครับ 90 305 วินะครับ ได้ 355 คะแนนผ่านนะครับ ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับ บั้งที่ 57 นะครับ บ้านริมโป้บ่ บ้านแลมโบ้นะครับ บ้านแลมโบ้ บ้านลัมโบ้นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนน จ้าวนะครับผม โอ้โห เปิดแม่นคัก จ้าวเสยนะครับ บั้งที่ 58 นะครับ มายูขนาดท่อ 3 นะครับ 40 70 ได้ 390 คะแนนผ่านนะครับ โอ้โห นะครับ ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับ บั้งที่ 59 นะครับ ชายเล้งนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 248 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลย บั้งที่ 60 นะครับ เพชรโนนไทยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 285 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ